รถถ้ามีอุบัติเหตุชนด้านนี้มานะ ผมว่านะอูสีเนี่ยโป๊เรียบแน่นอน อันนี้อันนี้เข้ามาจากศูนย์เลยนะครับ standard เลยนะฮะนี่กุญแจก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Smart Entry นะฮะตัวนี้นะครับผมเลขไมล์ปัจจุบันอยู่ประมาณ สี่หมื่น โล สวัสดีครับผม วันนี้เราอยู่กันที่ตลาดรถยนต์มือสองนะฮะ TK Good Car นะครับผม วันนี้เราอยู่ในช่วงเซลล์มาช่วยขายรถนะครับผมผมจี๊ดนะฮะนะฮะเราเจอกันเช่นเคยนะครับ วันนี้เราไปรถหนึ่งคันมารีวิวกับท่านผู้ชมนะฮะเป็นรถ เอส ยู วี เป็นรถ เจ็ด ที่นั่ง เป็นรถครอบครัวนะฮะ Mitsu Xpander รถปี สองพันยี่สิบ นะฮะรถสวยเดิม อันดับแรกเลยนะครับ อันนี้รถจะเป็นสีบรอนซ์เงิน ตัวหน้านะฮะจะเป็นกระจังหน้า ซึ่งจะออกแบบเป็นแบบโครเมียม โครเมียมเลยนะครับสามชั้นเลยนะโครเมียม ตัวนี้ก็เป็นโครเมียมหมดเลยนะครับมิตซูนะครับผม ไฟกลมๆนี่ก็คือตัวสปอตไลท์ คู่หน้าเลยนะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับ แล้วก็ตัวด้านล่างนิดนึงตัวนี้ก็จะมีตัดเป็นสีสีบรอนซ์นะฮะสีบรอนซ์เงินนะฮะตัดกับ ตัวตรงหน้ากระจังตัวนี้ก็จะเป็นสีดำนิดนึงนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างตัว Mitsubishi นะฮะตัวนี้ตัว Xpander นะครับปี สองพันยี่สิบ นะฮะตัวนี้นะฮะว่าด้านข้างมีอะไรที่มันตกแต่งแล้วก็สวยงามบ้างนะครับ อันนี้เป็นกระจกมองข้างนะฮะด้านนี้นะฮะด้านซ้ายนะฮะกระจกมองข้าง ซึ่งออกแบบมาเป็นสีสีเดียวกับตัวรถเลยก็คือสีบรอนซ์เงินนะครับผมส่วนด้านล่างตัวนี้ก็จะเป็นพลาสติกสีดำนะฮะแล้วก็ตกแต่งมาด้านข้างนี้ก็จะเป็นไฟเลี้ยวตรงกระจกมองข้างนิดนึงนะฮะกระจกมองข้างด้านนี้ก็จะพับไฟฟ้าแล้วก็ปรับไฟฟ้าเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวเรามาดูเกี่ยวกับเรื่องประตูนะฮะประตูด้านนี้ตัวนี้ก็ด้านล่างก็จะเป็นตกแต่งมาด้วยโครเมียมยาวเลยนะฮะตั้งแต่ด้านหน้าถึงด้านหลังเลยนะครับนะฮะถึงด้านหลังเลย ส่วนมือเปิดตัวนี้ก็จะเป็นโครเมียมทั้งสี่บานเลยนะสี่บานเลยนะครับผมกุญแจแบบปิดเปิดอัตโนมัตินะโดยแบบ Smart Entry นะครับผมนะตัว Xpander ตัวนี้ล้อแม็กที่ให้มาก็จะเป็น แบบอลลอยนะฮะตัวนี้จะเป็นหน้าเงาแล้วก็ร่องดำนะครับผมส่วนตัวยางตัวนี้ที่ให้มาก็จะเป็นขอบ สิบหก นะฮะนะตัวนี้นะขอบ สิบหก ก็ ยางก็จะเป็น สองศูนย์ห้า ห้าสิบห้า ขอบ สิบหก นะครับตัวนี้ยางยังใหม่ๆเลยนะนะดอกยางยังเต็มๆเลยนะครับผมนะยี่ห้อ Bridgestone นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูด้านท้ายนิดนึงนะฮะ ว่าเจ้ารถ Mitsubishi ตัว Xpander ปี สองพันยี่สิบ รุ่น จี ที ว่าเขาออกแบบไฟท้ายมาแบบไหนนะครับไฟท้ายตัวนี้ก็จะเป็นแบบหลอด แอล อี ดี แล้วนะฮะเป็นตัว L เลยทั้งสองฝั่งนะฮะตัวนะ ตัวนี้นะครับผมด้านบนนี้ก็จะมีไฟเบรกวงที่สามด้วยนะครับสปอยเลอร์หลังอ่าสปอยเลอร์หลังนะก็มีเสาอากาศมาเรียบร้อยเลยนะครับผมแล้วก็ตัวนี้ก็ ที่ปัดน้ำฝนก็จะเป็นแบบอัตโนมัติด้านหลังนะครับผมส่วนกระจกด้านนี้ก็จะมีไล่ฝ้าเรียบร้อยเลยนะครับผมนะฮะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูนิดนึงนิดนึงตัวนี้ก็จะมีสัญลักษณ์นะโลโก้ของเขาเลยนะ Xpander นะครับผมแล้วก็ตา Mitsubishi นิดนึงนะครับแล้วก็ตัวนี้ ด้านหลังนี้ก็จะมีกล้องมองหลังด้วยนะครับผมนะฮะส่วนตัวนี้ก็จะเป็นตัว ลิ้นหลังนิดนึงนะฮะลิ้นหลังก็จะมีไฟทับทิมทั้งสองฝั่งเลยนะครับทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับโอเคเมื่อกี้เราดูไฟกันแล้วเดี๋ยวผมเปิดด้านท้ายให้ดูเลยแล้วกันนะฮะว่ารถคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุชนมาไหมครับผมนะฮะเดี๋ยวผมเปิดมาแล้วนะฝาท้ายนะครับ เดิมๆนะฮะตัวนี้เป็นเบาะสามแถวนะฮะของเจ้า Mitsu Xpander ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้จะเป็นเบาะสามแถวแล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นหนังแท้เป็นสีดำหมดเลยนะครับทั้งสามแถวเลยนะฮะหัวน็อตเดิมๆนะครับผมอ่าบางๆผิวบางๆนะฮะทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะครับตะเข็บตรงแนวเลยนะฮะสวยงามเลยนะครับผมอ่าด้านซ้ายนี่นะเม็ดอาร์ตอยู่ครบนะนิ้วรอยอยู่ครบนะครับส่วนด้านนี้อ่าฝาก็เนี่ยเม็ดอาร์ตจะเอานิ้วลูบบางๆจะมีความคมนิดหนึ่งนะครับผมเนี่ยฝาท้ายผิวแห้งๆบางๆนะครับผมนะอ่ะด้านล่างเดี๋ยวดูด้านล่างนิดหนึ่งอาจจะเข็บตัวนี้นะรถถ้ามีอุบัติเหตุชนด้านนี้มานะผมว่านะอูสีเนี่ยโป๊เรียบแน่นอนอันนี้อันนี้เข้ามาจากศูนย์เลยนะครับ standard เลยนะฮะนี่เดี๋ยวเรามาดูด้านข้างนิดหนึ่งนะว่ารถคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุชนด้านข้างมาไหมครับหรือว่าพลิกคว่ำมาไหมครับอันดับแรกเดี๋ยวผมให้ดูฝั่งประตูคนขับนิดนึงนะเดี๋ยวผมแกะอ่าลูกยางนิดนึงนะครับผมให้แกะดูชัดๆเลยนะเดี๋ยวให้ตากล้องมันจะเหนียวนิดนึง อ่ะเดี๋ยวลองเหนียวแล้วอ่ะแกะดูนะไหนแกะแล้วแกะดูเลยนะ อ่าแกะดูเลยนะครับมันจะเหนียวหน่อยนะครับเพราะรถยังใหม่อยู่นะฮะนี่นะฮะรอยแม็กอาร์ตเดิมๆเลยนะครับผมอ่ะผมแกะให้สักนิดนึงแล้วกันเนาะมันจะเหนียวนิดนึงนะฮะโอเคอันนี้เดี๋ยวผมปิดก่อนนะครับรถก็ลูกค้าซื้อไปก็ไม่ต้องกังวลใจนะฮะซื้อไปแล้วก็ สบายใจได้ว่ารถคันนี้ไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำมานะครับผมเจ้ารถ Mitsu XPANDER ปี สองพันยี่สิบ ตัวนี้เป็นเครื่อง หนึ่งพันห้าร้อย นะฮะเล็กๆนะครับผมนะแรงม้าก็ประมาณร้อยกว่าแรงม้าเท่านั้นเองนะครับแต่ว่าขุมกำลังผมว่าโอเคนะขับเคลื่อนนะ ผมว่านะรถใหญ่ๆนี่สบายมากแซงได้สบายเลยนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมเปิดฝากระโปรงมาแล้วอ่ะเดี๋ยวให้ตากล้องซูมชัดๆเลยนะว่ารถคันนี้มีเรื่องอุบัติเหตุชนไหมครับอ่ะนี่นะหัวน็อตเลยนะ เดิมๆนะฮะผิวแห้งๆบางๆน็อตไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนไม่มีการขันนะฮะเดิมๆนะซอกซับในเดิมๆอ่ะนี่หัวน็อตเดิมๆนะบังโคลนหน้าซ้ายนะครับเดิมๆเลยนะครับอ่ะดูข้างในเลยนะครับตัวนี้จะมีรอยอ่ะ คิว ซี อยู่ครบเรียบร้อยนะครับตัวนี้อ่ะสติ๊กเกอร์มอกยังอยู่ครบนะฮะอ้าวเนี่ยเอามือลูบนิ้วๆคมบางๆจะมีความคมนะนะตะเข็บเดิมไม่มีการแกะไม่มีการเปลี่ยนนะครับระบบเบรกตัวนี้ก็จะเป็น เอ บี เอส สี่ล้อเลยนะครับนะแบตเตอรี่ใหม่ๆเลยนะครับครับผมเดี๋ยวเรามาดูภายใน option ในห้องโดยสารนิดนึงนะว่ามันมีอะไรโดดเด่นบ้างแล้วก็มีอะไรที่มันเพิ่มเติมที่มันสวยงามบ้างนะครับอันดับแรกเดี๋ยวผมขออนุญาตเข้าไปนั่งก่อนนะครับผมอ่ะเดี๋ยวขออนุญาตสตาร์ทนิดนึงนะตัวนี้จะเป็นรุ่นใหม่ๆแล้วรุ่นใหม่ๆจะเป็นพวก push start หมดแล้วนะกุญแจก็ตัวนี้ก็จะเป็นแบบ Smart Entry นะฮะตัวนี้นะครับผมเป็น Evo by Xer นะครับผมนะโอเคเดี๋ยวผมขออนุญาตปิดประตูนิดหนึ่งนะครับ อ่าภายในก็สวยงามนะผมว่านะ อ่าตัวนี้ก็คอนโซลผมว่าเขาทำมาสีดำภายในสีดำหมดเลยนะตัวนี้จะไม่ใช่หนังแท้นะตัวนี้ประตูนะจะเป็นเหมือนพลาสติกนะแต่ว่าเขาเย็บมาคล้ายๆเขาออกแบบมาคล้ายๆหนังแท้นะครับผม โอเคอันดับแรกก็เดี๋ยวมาดูเรื่องแอร์นิดนึงนะฮะตัวนี้แอร์ก็จะเป็นแบบ อ่าไม่ใช่ออโต้นะผมว่านะตัวนี้เขาออกแบบมาเป็น แอร์เป็นแบบปรับ เป็นโหมดอ่าโหมดด้านซ้ายเป็นแบบหมุนๆนะฮะเป็นหมุนนะฮะแล้วก็ตัวนี้จะมีปรับแอร์ความเย็นกับความร้อนนะฮะมีสีฟ้ากับสีสีแดงนะครับผมตัวนี้ก็จะความแรงของแอร์นะฮะ โอเคนะครับผมส่วนหน้าจอตัวนี้ก็จะเป็นแบบอ่า จอแบบเล่น ดี วี ดี ได้นะครับเป็นแบบ touch screen นะครับผมแล้วก็ ตรงพวงมาลัยนิดนึงนะพวงมาลัยตรงนี้ตรงนี้ก็จะเป็นแบบ multifunction นะฮะฝั่งซ้ายก็จะเป็นโหมดโหมดแบบปรับเป็นเครื่องเสียงนะฮะแบบเบาเสียงเพิ่มเสียงเปลี่ยนช่องได้แล้วก็ รับโทรศัพท์วางสายโทรศัพท์นะครับส่วนด้านขวาตัวนี้ก็จะเป็นแบบตัวนี้เป็นรุ่น จี ที นะมันจะมี cruise control นะฮะด้านขวานะครับผม cruise control นะครับแล้วก็ตัวนี้ก็ กระจกก็พับไฟฟ้าปรับไฟฟ้านะฮะปรับไฟฟ้านะครับผม นะครับส่วนฝั่งคนขับตัวนี้ก็กระจกด้านข้างตัวนี้ก็จะเป็นออโต้ฝั่งเดียวนะเฉพาะฝั่งคนขับนะครับส่วนด้านคนนั่งก็จะเป็นแบบปรับธรรมดาระบบเกียร์ก็จะเป็นเกียร์ออโต้นะฮะเรียบร้อยเลยนะครับมีตรงนี้ก็เบาะก็จะเป็นหนังแท้เลยนะพี่นี่จากศูนย์เลยนะฮะ จากศูนย์เลยสวยงามอันนี้แน่นนะนั่งสบายไม่ต้องกลัวปวดหลังเลยนะเพราะออกแบบมาดีบ้างเลยส่วนด้านหลังตัวนี้ก็มีแอร์ด้วยอ่าแอร์ด้านหลังนะอันนี้นะความเย็นก็ด้านหลังคุณด้านหลังก็ปรับปรับอุณหภูมิปรับความเย็นได้ด้านหลังเลยนะฮะเรื่องความปลอดภัยผมว่า แอร์แบ็กเนี่ยตัวนี้เขาให้มาที่แอร์แบ็กคู่หน้านะจะมีด้านข้างแล้วก็ตรงพวงมาลัยนิดนึงนะความปลอดภัยนะครับ สำหรับอ่า อ่าเลขไมล์ปัจจุบันนะ Mitsubishi รุ่น Xpander ตัว จี ที เลขไมล์ปัจจุบันอยู่ประมาณ สี่หมื่น โล สี่หมื่น โลเท่านั้นนะครับรถมือเดียวออกห้างป้ายแดงเลยเข้าสามารถเข้าศูนย์ได้เลยรถไม่มีเรื่องอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำหรือจมน้ำมาแน่นอนนะครับผมครับผมเดี๋ยวเมื่อกี้เราดูออปชันเรียบร้อยแล้วเดี๋ยววันนี้เราก็มาสรุปเรื่องราคานิดนึงนะครับผมสำหรับท่านที่เป็นแฟนเพจ ทาง YouTube นะฮะแล้วก็ทาง Facebook นะฮะวันนี้เราโปรโมชั่นพิเศษให้ท่านไปเลยนะครับ ตัวนี้ออกห้างป้ายแดงอยู่ที่ประมาณ แปดแสน กว่า เราจะลดโปรโมชั่นพิเศษลดกระหน่ำไปเลยนะมีของแถมให้ด้วยนะครับ จากราคาที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเราไม่ขายแล้วนะ เราลดราคาพิเศษไปเลยนะครับเหลือ หกแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท รถ MITSUBISHI XPANDER รุ่น จี ที นะปี สองพันยี่สิบ เลขไมล์ สี่หมื่น โลรถมือเดียวไมล์แท้นะฮะรับประกันไม่มีอุบัติเหตุชนหนักพลิกคว่ำนะครับ สำหรับท่านที่สนใจอยากดูรีวิวนี้แล้วอยากจะได้เป็นเจ้าของนะฮะสนใจที่จะจัดไฟแนนซ์ที่อยู่ต่างจังหวัดนะครับสามารถส่งเอกสารให้เราตรวจสอบก่อนได้นะฮะเรามีไฟแนนซ์ไปบริการถึงบ้านท่านเลยนะครับผมสำหรับผ่านเรื่องผ่านเรียบร้อยแล้วท่านไม่สะดวกมารับรถนะเราบริการไปส่งรถถึงหน้าบ้านท่านเลยนะครับผมนะฮะสำหรับวันนี้นะฮะผมจี๊ดนะฮะก็ขอลาด้วยคลิปนี้เท่านี้นะครับท่านใดสนใจนะฮะ อย่าลืมนะฮะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดกระดิ่งนะครับผมเพื่อจะได้ไม่พลาดโอกาสคลิปต่อๆไปนะฮะวันนี้ผมจี๊ดนะฮะจากตลาดรถยนต์มือสอง TK GOOD CAR นะ ต้องขอลาคลิปนี้เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ